สวัสดีครับเหล่านักลงทุนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ghost
แกมเบิ
Gamble
ล
Gamble อยู่กับพวกเรา 3 คนครับ ผมสอนรามยามเย็น
ผมเสกกรร้อนเงินครับ
แล้วผมเต่าเต้ยบอลเต็งครับผม
เรา3คนครับจะมาแจกทีเด็ดในช่วงฟุตบอลโลก ตัวไหนที่มันเข้าชัวร์ตัวไหนน่าจะทำตังค์ฟังพวกเราให้ดี แต่ว่าก่อนเข้าเรื่องเนี่ยฝากไว้ด้วย แอดไลน์ไปที่ @UFACLUB88 ตัวจริงที่นักลงทุนมั่นใจ เอาละครับคู่แรกเดี๋ยวจะให้เสี่ยกรเริ่มเลย
คู่แรกขอให้ทัศนะไปที่คู่2 ทุ่มนะครับระหว่างเจ้าภาพกาตาร์เจอกับเซเนกัลสองทีมเนี้ยจากนัดแรกอ่ะไม่มีนักเตะตัวหลักบาดเจ็บเลยสามารถจัดกันได้เต็มๆแต่ด้วยฟอร์มนัดแรกของเจ้าภาพซึ่งคนทั่วโลกนึกว่าจะมีอะไร <laughs> นึกว่าจะมีพลังแฝงแม่งไม่มีอะไรเลย
ขนาดโกงลูกโทษนั่นน่ะใช่ไหมเหมือนโกงเขาด้วยแรกๆอ่ะ
<laughs> ใช่
ไอ้ลูกล้ำหน้ากับไม่ล้ำยังโดนไปเละเทะขนาดนั้น
ใช่แต่เราหันมาดูฟอร์มที่เซเนกัลถึงจะแพ้เนเธอร์แลนด์2-0แต่โดนช่วงท้ายเกม และแบบ
ทรงบอลดี
ระหว่างเกมใช่สู้ได้สูสีตรงกลางนี่แบบผัดกันตัดบอลได้ตลอดเวลาแต่มาเสียสมาธิท้ายเกมแค่นั้นเองราคาคู่เนี้ยมาอยู่เซเนกัลต่อครึ่งควบลูก
ไหลขึ้น
ไหลขึ้นตอนแรกครึ่งลูกไหลขึ้นเป็นครึ่งควบลูกจึงทำให้คิดว่ามาทางทีมต่อแน่นอนอยู่ต่อเซเนกัลไปได้เลยครับที่ราคาครึ่งควบลูกรอได้ครึ่งกับได้เต็มอย่างเดียว
ใช่ โอเค
จัดไปเลยคู่ที่สอง
มาถึงคู่ที่2นะครับเต่าเต้ยขอชี้ไปที่คู่5ทุ่มครับผมเป็นการพบกันระหว่างเนเธอร์แลนด์และเอกวาดอร์ครับราคาเปิดมาที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกเหมือนกันจากสภาพเกมที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเพิ่งจะไปเอาชนะเซเนกัลมา2ประตูทั้งตัวนักเตะก็ไม่ได้มีตัวบาดเจ็บเพิ่มเติม
ใช่
แล้วก็ได้ความฮึกเหิมด้วยเพราะคุณไปเจอระดับเซเนกัลอะ
อืม
ระดับแชมป์ของอัฟคอน
อืม
แล้วเอาชนะมาได้เนี่ยถือว่าตอนนี้ฮึกเหิมมากแน่นอนและด้วยเอกวาดอร์เนี่ยที่แม้จะเพิ่งจะไปเอาชนะกาตาร์มาได้2 ประตูก็ตามเนี่ยฟอร์มดียอมรับแต่ด้วยความมั่นใจ
ฟอร์มดี ห่างชั้น
และความห่างชั้นถูกต้องผมคิดว่าอยู่ต่อเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่เสียหายเลยไม่เสียหายแน่นอนเต่าเต้ยชี้ไปเลยตรงๆแล้วกันว่าอยู่เนเธอร์แลนด์ไปได้เลยครับที่ราคาครึ่งควบลูกใส
อืม
สวยเลยบอลต่อ2คู่สวยมากเดี๋ยวปิดท้ายที่คู่อังกฤษดวลกับสหรัฐอเมริกาครับช่วงตีสองอังกฤษเนี่ยอย่างที่รู้กันครับแมตช์แรกเขาถล่มอิหร่านมาถึง6-2เรียกว่าฟอร์มฮอต
ใช่ ยิงกันปุย
ร้อนประหลอดแตกใช่ยิงกระจุยกระจายเลยยิงไม่ซ้ำหน้ามีซ้ำแค่ซาก้าคนเดียวแต่ว่าสภาพทีมวันนี้ครับต้องเช็คฟิตแฮร์รี่เคนครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้คือกองหน้าคนเก่งเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ไม่ได้ลงสนามอาจจะเป็นวิลสันลงแทน
ใช่ กองหน้าตัวเก่ง อืม ครับ
ก็เลยมองว่า rate คู่นี้เนี่ยอังกฤษต่ออเมริกา1ลูกครับส่วนตัวผมมองว่ามันเปิดมาแพงเกินไปเพราะว่าอเมริกาเนี่ยล่าสุดที่เขาเสมอกับเวล 1-1 ก็เหมือนพลาดท่าโดนจุดโทษช่วงท้ายเกม
อื
มันเป็นอังกฤษเนี่ยขนาดเจออิหร่านยังเสีย2ประตูอ่ะเออแล้วเจออเมริกาจะไม่โดนยิงประตูได้ยังไงก็เลยมองว่า1ลูกมันแพงเกินไปอเมริกาคงไม่แพ้แบบเละเทะอาจจะมีเสมอด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมองว่าอยู่อเมริกาลอง1ลูกไม่ผิดหวังครับผม
ม โอเค
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุป
มาสรุปกันเรา
งั้นเดี๋ยว
ทีเด็ด 3คู่เลยไหม
เรามากางทัศนะเรามากางทัศนะของสามคนก่อนว่าแต่ละคนเห็นยังไง
อ่ะแต่ละคนคิดเห็นยังไง
อ่า
อืม
อ่ะคู่แรกเสียกรให้เซเนกัลต่อที่ราคาครึ่งครบลูกเต่าเต้ยว่าไงครับ
เต๋าเต้ยขอไปด้วย
อ้าว
เซเนกัลแรงจริงในขณะที่กาตาร์ไม่เอาหาอะไรเลย
เจ้าภาพนะ
ก็เขาไม่เอาจริงๆอ่ะ
ก็ขนาดโกแล้วยัง
เขาเอาแต่เรื่อง
ใช่ขนาดโกแล้วยังแพ้แบบนี้ก็ต้องซ้อน3ไปเลยเพราะว่าอยู่เซเนกัลด้วยอีกคนราคาครึ่งควบน่าจะมีครับ1เม็ดกินครึ่งกับกินเต็ม
อ่า เนาะขั้นต่
ลุ้นเอา
อืม
ำอ่ะมาที่คู่สอง
คู่สองที่เต่าเต้ยให้ไปเป็นอยู่เนเธอร์แลนด์ราคาครึ่งควบลูก
ควบลูก
เสียกรว่าไง
แต่ก่อนคิดว่าเอกวาดอร์ก็ดีอ่ะแบบที่ดูฟอร์มนัดแรกนะถึงจะห่างชั้นกับกาตาร์พอสมควรแต่ด้วยสภาพร่างกายเอกวาดอร์อะเร็วแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่ง
อืม อืม
แล้วเนเธอร์แลนด์ผมดูว่าตัวจบสกอร์เหมือนเดิมอ่ะไม่ยังไม่มีตัวคมๆกว่าจะมาได้ก็ท้ายเกมแบบจังหวะเปิดเข้าไปแล้วแบบโฉบมงถือว่าแบบจังหวะเหมาะเหม็งพอดีที่ได้ประตูนะที่ว่าได้ประตูนำเซเนกัลอะ
อืม
เลยทำให้คิดว่าเอกวาดอร์น่าจะพอเอาอยู่ แต่ขอถ้าสมมติมีราคาลูกหนึ่งอ่ะขอลองเอกวาดอร์หนึ่งลูกแล้วกันคิดว่าถ้าแพ้ก็เฉือนแต่อาจจะยันเสมอได้
อ่า
อื มโอเคไม่ว่ากัน
ลองหนึ่งลูกนี่ถือว่าฉลาดคู่นี้ฉลาดฉลาด
ครับ
ฉลาดเล่น
แล้วอย่างของพี่สอนรามว่าไง
คู่นี้ครับคู่นี้มองว่าแนะให้อยู่ต่อครึ่งควบเหมือนกันครับเพราะมองว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเหนือกว่าทุกทางแหละเอกวาดอร์ดีก็จริงแต่เนเธอร์แลนด์มันดีกว่าไงถึงแม้จะ
คู่เนเธอร์แลนด์เอกวาดอร์ อืม อืมอืม
ได้ช่วงท้ายเกมก็แสดงให้เห็นว่าในเวลาเขาก็ยังข่มทีมอื่นอยู่อะมองว่าเนเธอร์แลนด์เหนือกว่าครึ่งควบอยู่ต่อครับ
อืมอ่า โอเค
ครับ
แล้วปิดท้ายคู่สุดท้าย
ไปถึงทัศนะของพี่สอนรามแล้วตอนนี้
อังกฤษกับสหรัฐอเมริกาเราให้อยู่รองครับทั้งหนึ่งลูกมองว่าอังกฤษน่าจะยิงไม่ขาดอเมริกามีดีพออะพูลิสิต
อังกฤษอเมริกา
อืม
แมคเคนนี่น่าจะ
ไหนจะไทเลอร์อดัมของลีดอีก
น่าจะ ดูแล้วน่าจะไหวอ่ะก็เลยขอแหวกอ่ะส่วนใหญ่เขาจะให้อังกฤษกันแหละวันนี้รู้เลยแต่ขออยู่อเมริกาครับผม
อ่า
เสียกรว่าไงคู่นี้
เสือกรคิดว่าอังกฤษต่อหนึ่งลูกเหรอขออยู่ต่ออังกฤษดีกว่าครับพลังมวลมหาชนแล้วด้วยฟอร์มแบบความมั่นใจของแดนหน้าช่วยกระจายกันยิงอ่ะเรียกว่าพาเลทกันมายิงเลยคิดว่าถึงแฮร์รี่เคนไม่ได้ลงนะก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่หนึ่งเหมือนกันแต่ว่าคิดว่ามีตัวอื่น
ทดแทนได้
ที่จะมาให้ทดแทนได้คิดว่ายังไงก็หนึ่งลูกกับมีแน่รอลูกสองอย่างเดียวอยู่ต่ออังกฤษครับ
อ่าแล้วเต่าเต้ยว่าไงคู่นี้
เอาเต้ยไงเอ่ย
เต่าเต้ย ขอจับมือกับเสี่ยกรไปก่อน
อ้าว
เออ ไม่เป็นไรจัดไป
ไม่ ไม่ผมมีเหตุผลคือตอนเนี้ยสิ่งที่น่าห่วงที่สุดคือแฮร์รี่เคนต้องเช็คฟิต
ใช่
ต้องสแกนอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาแต่อย่าลืมว่าตัวทดแทนของอังกฤษอะก็ไม่ได้น้อยนะ
สแกนไปข้อเท้า แดนลุกนี่แบบเยอะ
ถูก
มีเยอะ
เซาเกตเนี่ยถึงแม้บางคนอาจจะไม่ชอบก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้คือเซาเกตอ่ะมีคู่มือการใช้สองคนคือแรดฟอร์ดและแม็กควาย
อ่ายังมีแรชฟอร์ดอีกตัวนะที่ยังไม่ได้พูดถึงอ่ะ
เห็นไหม ว่าฟอร์มดี ไม่สองคนเนี้ยจะอยู่ผีแล้วถึงจะโดนแบบประณามอะไรไงก็แล้วแต่โดนโขกสับโดนวิจารณ์แต่ถ้าอยู่ในมือเซาเกตเนี่ยสองตัวเนี้ยฟอร์มดีมาก
อืม
อืม
แล้วผมว่าอเมริกาน่าจะขวางไม่ไหว ผมขอจับมือเสียกรไปที่ราคาลูกหนึ่งครับต่ออังกฤษ
อ่า
โอเคจัดไป ในเมื่อเห็นต่างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตามนั้น
ก็ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็เลือก
แยกแยะเอาเลือกเอาใช่
กันเอาเอง
โอเค
เอาละครับเพราะฉะนั้นก่อนจากกันไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยเต่าเต้ยปิดให้หน่อยโอเค
อ่ะ โอเคครับขอฝากผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราไว้ด้วยนะครับ @UFACLUB88 ตัวจริงที่นักลงทุนมั่นใจครับผม
มั่นใจ ครับผมแล้วก็กลับมาพบกับพวกเรา3คนได้ใหม่ครับช่วงฟุตบอลโลกแบบนี้จะมาแจกทีเด็ดทุกวันวันนี้ลาไปก่อนติดตามได้ใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ครับ